จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาค ตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลาย เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่ายักษ์สียักษ์สาเหล่าครุฑทั้งหลาย นะแล้วก็เหล่าสัมภเวสีอสุรกายทั้งหลายที่ตายลงโดยอุบัติการแห่งโลกทั้งหลายนะในการเข่นฆ่าประหัตประหารในสงครามสงครามกลางเมืองนะการต่อสู้รบราฆ่าฟันใดๆก็ตามนะ แล้วก็เหล่าชาวยิวที่ถูก ฆ่าตายในสงครามโลกครั้งที่สองนะถูกลมแก๊สก็ตามนะหรือทหารนาซีทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ สังหารหมู่นะด้วยการลมแก๊สชาวยิวก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็เหล่าเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมนะของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบ นะที่ก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ ในทุกๆภาคส่วน ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอน้อมถวาย ซึ่งมหาสังฆทาน จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย คิลานเภสัชทั้งหลาย ขอน้อมถวาย อธิวาสนาบารมี ทั้งหมดทั้งมวล แด่คุณพระรัตนตรัย แด่องคุณพุทธะ มหาพุทธะ พระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธะ พระมหาปัจเจกพุทธะ พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จากกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส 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 ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัจธรรม แด่คุณพระรัตนตรัย และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย ปฏิเสธปฏิฆะ ลบหลู่ดูหมิ่น ประมาทปรามาส เคยจาบจ้วงล่วงเกิน เคยย่ำยีบีทา ต่อคุณธรรม ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย ต่อพระศาสนา ต่อวัดวาศาสนา ต่อพระสงฆ์นักบวช ต่อองค์มหาบารมี หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย การทำลายวัดวาศาสนา ทำลายสัจธรรมคำสอน หรือรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมที่เคยกระทำ ในการลบราฆ่าฟัน การทำสงคราม การต่อสู้แย่งชิง การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การขับไล่สายส่ง ความบาดหมางขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง การปิดล้อม การไล่ต้อน การริดรอนทรัพย์สิน การเข่นฆ่าประหัตประหาร การลอบฆ่าลอบทำร้าย หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย ทำร้ายทำลาย ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น ด้วยศาสตราวุธ หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย กรรมที่เคยหลอกล่อหลอกลวง คนหมู่มาก โฆษณาชวนเชื่อ ให้เห็นผิดเป็นชอบ อำพรางทางลอดทางแก้ บิดเบือนข้อมูลความเป็นจริง สร้างเงื่อนไขบีบคั้นกดดัน การตะล่อม เพื่อการเข่นฆ่าประหัตประหาร การใช้เชื้อโรค โรคระบาด หรือใช้ยาพิษสารพิษ ในการทำทรมาน การเข่นฆ่า ในการทำสงคราม การทำลายข้าศึกศัตรู หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย ทั้งทางตรงหรือทางอ้อม กรรมที่เคยกักขังจองจำ ล่ามโซ่ตีตรวน การผูกมัดพันธนาการ การตอกตรึง กระทำทรมาน การกดทับ การบีบรัด โดยการใช้ศาสตราวุธ ใช้วัตถุต่างๆ การใช้อุปกรณ์ในการทรมาน อันวิปริตพิสดาร ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน แล่เนื้อเถือหนัง ดึงฉีกตัดอวัยวะ โบยตีทุบตี การเผาด้วยไฟ การใช้ยาพิษสารพิษ การวางยาพิษ ในน้ำในอาหาร ในยา การจับผู้คนไปทดลองยา การใช้สัตว์มีพิษ น้ำกรดน้ำด่าง น้ำเดือด ควันไฟควันพิษ การถ่วงน้ำ หรือทำให้จมน้ำ การบีบคั้นกดดัน ในการทำลายข้าศึก การปล้นฆ่า การกระทำชำเรา ประชาชนฝ่ายตรงข้าม การต้อนข้าศึก การลงโทษ การเค้นความลับ การทรมาน ด้วยการให้อดน้ำอดอาหาร ที่เคยกระทำต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต นักโทษเชลยศึก ข้าทาสบริวาร พ่อแม่บุพการี สามีภรรยา ลูกหลานบริวาร คนในครอบครัววงศ์ตระกูลทั้งหลาย หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม หรือที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉาน นกหนูปูปีก ปลวกมดแมลงทั้งหมดทั้งสิ้น หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย วาจาใจใดๆ การเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย ทั้งทางตรงและทางอ้อม การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช พลังอภิญญา คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม ในการกลั่นแกล้งรังแก การทำทรมาน อันก่อให้เกิดบาดแผล ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน การกัดกินต่อร่างกาย จากภายนอกหรือภายใน จนเกิดความเจ็บป่วย ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย หรือที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ พระสงฆ์นักบวช ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์ หรือที่ใช้กรรม ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ไม่ว่าจะกระทำเอง ถูกสั่งให้กระทำ หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ ให้อโหสิกรรม แก่ลูกหนี้กรรม หรือคู่กรณีกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยกระทำกรรม กับข้าพเจ้าเอาไว้ อย่างหมดจิตหมดใจ เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม ต่อกันและกันอีกต่อไป ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในประเทศชาติบ้านเมือง ในแว่นแคว้นดินแดน ในคตินิยม ในอุดมการณ์ ในความเชื่อความศรัทธา ในภาระหน้าที่ ในยศถาบรรดาศักดิ์ ทิฏฐิมานะแห่งตน ความยิ่งใหญ่ของตน คำปฏิญาณตน คำสัตย์สาบาน ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ความยึดติด ในเกียรติยศศักดิ์ศรี ความหลงยึดติด ในพระศาสนา ในพระสัจธรรม ในความอหังการ ความลำพองทั้งหลาย ความเครียดแค้นชิงชัง ความอาฆาตพยาบาท การจองเวรจองกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย ที่ทำให้ต้องมารับผลของกรรม ไม่จบไม่สิ้น ขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง คืนสู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ขอประกาศชดใช้ หนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรม เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ในทุกๆแว่นแคว้นดินแดน ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โส โส